ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่สนใจใคร่ในการศึกษาธรรมะใคร่ในการฟังธรรมะ ก็ถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าชีวิตของเราเนี่ยหลังจากเราตายไปแล้ว เราจะไปอุบัติเกิดณภพภูมิใดนะก็เสมือนนักเรียนนักศึกษาที่รู้ข้อสอบล่วงหน้า เมื่อถึงเวลาสอบจริงและ ในการมีในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ได้ปฏิบัติแนวทางสู่สวรรค์นะแนวทางสู่พรหมโลกนะสู่พรหมภูมิ สู่ภพมนุษย์นะสู่ภพเปรตอสุรกายนะที่ไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติกุศลอะไรใดก็ทำแต่บาปกรรม ด้วยความไม่รู้ในทุกนะความไม่ศึกษาใช้ชีวิตสบายไปวันๆตามใจปรารถนา ใช้ชีวิตตามใจปรารถนานี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าอกุศลกรรมนะจะประกอบกุศลกรรม เพราะจิตมนุษย์นั้นมักชอบไหลลงที่ต่ำเหมือนน้ำน่าไหลจากที่สูงลงที่ต่ำก็ขอเตือนท่านผู้ที่ศึกษาธรรมะนะด้วยจิตปรารถนาดีนะแต่ได้ไม่มาเสียใจภายหลังเมื่อตกไปสู่อบายภูมินะตกไปสู่เป็นเปรต อ่าเป็น อสุรกายนะเป็น สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็แก้ตัวอะไรไม่ได้นะจะมาเสียใจเสียดายภายหลังก็ ไม่ ไม่ย้อนกลับมาอีกแล้วนะเวลาไม่ย้อนกลับมาอีกแล้ว ย้อนความไปตอนที่แล้วโดยคลิปที่แล้วเนี่ยบรรยายมาถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหมพรหมภูมินะตอนที่เปรียบเทียบสามเณรกับพระอาจารย์สั่งให้สามเณรเอาบาตรมาให้ แต่ในบาตรนั้นมีน้ำมันอยู่ ซึ่งเป็นน้ำมันที่ใช้ทาบาตรนะมีเคลือบและ สำหรับทาบาตรเท่านั้นเองพระอาจารย์ว่าน้ำมันทาบาตรมีเยอะมากก็สั่งให้เอาบาตรนะ มาจะเอาน้ำมันใส่ไว้ในกระบอกน้ำนะแต่กระบอกเก็บน้ำมันไว้ พอสั่งให้เอาบาตรมาสามเณรกลับตอบว่าน้ำมันไม่มีนะเพราะมันมีอยู่แต่เพียงทาติดบาตรนะเท่าที่สโลมทาไว้เท่านั้นเอง สามเณรน้อยผู้แสนซื่อเนี่ยจึงตอบท่านอาจารย์แห่งตนไปว่าน้ำมันไม่มีขอรับนะอุปมานิฉันใดในว่าสัญญานาสัญญายตนะอรูปภพนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่เพราะสัญญานั้นมีนะเหมือนกับไม่มีโดยที่เป็นภาวะสุขุมละเอียดนะปาณิตยิ่งนักคือเหลือน้อยเต็มทีนะครั้นจะว่าไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ เพราะว่ายังมีสัญญาเหลืออยู่เหมือนกับน้ำมันที่ทาบาตรติดอยู่ฉะนั้น อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องในน้ำข้างหน้านะ น้ำที่เปียกชุ่มหนทางนั้นมีอยู่นะเจ้าสามเณรผู้หวังดีต่อครูบาอาจารย์ จึงบอกท่านพระเถระว่าข้างหน้ามีน้ำขอให้ถอดรองเท้าเสีย ขันพระ พระเถระผู้อ่อนเพลียเดิน จากการเดินทางมาก็เกิดความดีใจใคร่จะอาบน้ำขึ้นมานะเจ้าสามเณรกลับตอบว่าไม่มีน้ำ ก็จะไปบอกว่ามีได้อย่างไรเล่าด้วยน้ำนั้นมันไม่ใช่น้ำในสระในห้วยในคลองในหนองใน บึงอะไรอย่างนี้ จึงจะใช้อาบได้ใช้ดื่มได้ตามใจปรารถนาของท่านอาจารย์ แต่เป็นน้ำนะที่มีจุดขังทางไว้เพียงเล็กน้อยนะทำทางเดินให้เปียกชุ่ม เลอะเป็นโคลนเท่านั้นเองจะใช้อาบได้ที่ไหนกันเล่า เพราะฉะนั้นเจ้าสามเณรจึงกลับเรียนไปตามภาษาซื่อว่าน้ำไม่มีอุปมาข้อนี้ฉันใดในว่าสัญญานาสัญญายตนะอรูปพรหมนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่นะเพราะสัญญานั้นนะมันมีก็เหมือนกับไม่มีนะโดยที่สภาวะ สุขุมละเอียดปานนี้ยิ่งนัก คือแต่น้อยเต็มที เหมือนกับหนหนทางนั้นมีน้ำเหลืออยู่น้อยเต็มทีเพียงทำให้ดินเป็นโคลนเลนเท่านั้นนะ ไม่มีไม่มากถึงก็ใช้อาบใช้ดื่มได้ ครั้นจะว่าไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่เพราะยังมีสัญญาเหลืออยู่ เหมือนกับหนทางนั้นยังมีน้ำเหลืออยู่พอที่จะเปียกรองเท้าได้ฉะนั้น แล้วก็เรื่องอายุของพระพรหมนะตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ยี่สิบเนี่ยอายุแห่งพระพรหมเนี่ยที่นั้นยืนนานมากเป็นลำดับขึ้นไปเป็นระดับชั้นขึ้นไป ยิ่งเป็นพระพรหมชั้นสูงอายุก็ยิ่งยืนนานขึ้นไปเป็นลำดับทุกทีทุกที แต่นับว่าเป็นเดือนอ่าเป็นปีเป็นวันอะไรนี้อย่างเทวโลกหรือมนุษย์โลกเหล่านี้ไม่ได้นะ ต้อง นับเป็นจำนวนกลับๆไปนะในเรื่องที่พระพรหมทั้งหลายที่มีอายุยืนนานนี้เนี่ยก็แต่ว่าเป็นการดีนั่นก็ถูกต้อง เพราะว่าเป็นเหตุให้องค์พระพรหมผู้มีกุศลสูงได้มีโอกาสเสวยปาณิสุข นะสถิตอยู่ในพรหมโลกเป็นผู้เป็นเวลานานสมกับความอุตสาหะพยายามที่ตนได้สร้างฌานกุศลไว้นะแต่ในบางกรณีความเป็นผู้มีอายุยืนยาวสถิตอยู่ในพรหมโลกนานๆนี่แหละ ก็เป็นเหตุให้พระพรหมทั้งหลายบางองค์เกิดความประมาทในวัยและชีวิตเกิดความเข้าใจผิดมีความคิดไขว้เขวไปต่างๆนานาบ้าง ก็มีนะเช่น เรื่องที่ปรากฏในพรหมนิมันตินิกสูตรนะพรหมนิมันตะ นิกสูตรนะ ซึ่งมีใจความนะสำคัญเรา ไว้ดังต่อไปนี้เป็นเรื่องของท่านท้าวปกาปกาพรหมนะท่านท้าวพกามหาพรหม เรื่องมีอยู่ว่าณเบื้องพรหมโลกชั้นมหาพรหมาภูมินะ มีองค์พรหมเมธนะผู้เป็นใหญ่อยู่องค์หนึ่งซึ่งมีนามปรากฏว่าท่านท้าวพกามหาพรหมนะท้าวพกามหาพรหม ท่านท้าวมหาพรหมผู้นี้เนี่ยอยู่ ในพรหมโลกชั้นต่างๆอยู่นานนักนะโดยจุติจากพรหมโลกชั้น หนึ่งแล้ว ก็ปฏิสนธิในพรหมโลกอีกชั้นหนึ่ง ครั้นสุดท้ายได้ปฏิสนธิอุบัติเกิดเป็นท้าวมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ สถิตอยู่ในมหาพรหมภูมินี้นะได้รับการสรรเสริญยกย่อง จาก ผู้ปรารถนาลามก ซึ่งมีจิตคิดหวังจะให้ เป็นที่ถูกใจในคำสาพออยู่เนืองๆว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่ ธรรมดาว่าท้าวพกา ท้าวมหาพรหมนี้เช่นพระองค์นี้เนี่ย ย่อมเป็นผู้ทรงคุณความดีประเสริฐล้ำเลิศยิ่งนัก เป็นที่เคารพสักการะแห่งปวงชนชาวโลกทั่วไป เป็นผู้มีศักดาอานุภาพยิ่งใหญ่ เป็นผู้สร้างสัตว์น้อยใหญ่สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ให้เกิดขึ้นในโลก ตั้งแต่มนุษย์หญิงชายตลอดไปจนถึงสัตว์เดรัจฉานอื่นๆเป็นอันมาก นอกจากนั้นตามความเข้าใจของชาวโลกทั้งหลายนั้น พระองค์ย่อมเป็นผู้สรรสร้างภูมิประเทศ ภูเขาต้นไม้ รวมทั้งมหาสมุทรทะเลใหญ่อีกมากมายไว้ในมนุษย์โลก ท่านท้าวมหาพรหมเป็นผู้มีอานุภาพมาก มีตบะเดชะยิ่งนักมีแม้ศักดิ์ทรงอำนาจเหนือสิ่งทั้งปวงพระเจ้าข้า ทั้งที่ความจริงแล้วไม่เป็นความจริงเลยเป็นสิ่งที่หาสาระไม่ได้นะมารสันดานร้ายนะที่กล่าวสรรเสริญหวังจะให้เป็นที่ชอบใจเท่านั้น ถึงกระนั้นท่านท้าวพกาพรหมนะก็มีจิตยินดีใคร่ที่จักสดับคำสรรเสริญอานุภาพแห่งตนบทนี้อยู่เสมอ และแล้วในที่สุดนะชนิดหนึ่ง ก็อุบัติขึ้นกลางดวงใจทำให้ท่านท้าวมหาพรหมจินตนา ไปตามภาษาแห่งผู้ยังมีทิฏฐินะกิเลสว่า อาตมานี้นะไม่แก่ไม่ตาย เป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่าใครที่ไหนทั้งปวง อาตมาเป็นผู้หลงพ้นจากบ่วงมัจจุราช อันหนึ่ง พระโคดมเจ้าในมนุษย์โลกนะกล่าวคุณพระนิพพานว่าเป็นแดนอมตะ จะเป็นจริงไปได้อย่างไรภพที่อาตมาอยู่นี้ต่างหากเป็นแดนอมตะ เพราะมีรู้แก่นะมีรู้ตาย พระนิพพานของพระโคดมเจ้านั้น จึงเป็นสิ่งที่กล่าวกันเล่นหาสาระความจริงอันใดมิได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะขณะนั้นประทับอยู่ภายใต้ต้นลำไยณป่าสุภาควันใกล้เมืองอุตกัฏฐะนะในขณะนั้น ทรงทราบว่าท่านท้าวมหาพรหมมีความเข้าใจผิด คิดว่าพระนิพพานเป็นของไม่มีจริง อันเป็นความเข้าใจที่หยาบช้าลามกดังนั้น จึงทรงลุกขึ้นจากต้นลำไยอันมีใบหนาทึบแต่เวลานั้น แล้วเสด็จไปยังพรหมโลกโดยเร็วชั่วระยะการมาตรว่าบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนของตนออกแล้วคูกลับเข้ามาตอนนั้น ท่านท้าวพกามหาพรหมได้ทอดทัศนาเห็นเข้าจึงกล่าวปราศัยโดยธรรมคาถาว่า ท่านผู้เนรทุกข์นะท่านมาที่นี่ก็ดีแล้วจะได้ปราศัยกัน คือข้าพเจ้ามีความเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่า บรรดา สรรพสิ่งทั้งปวงล้วนแต่เป็นของที่เที่ยงแท้ไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักตาย ดูแต่พรหมสถานที่ข้าพเจ้าอยู่นี้เป็นไรพรหมสถานนี้เที่ยงแท้ยั่งยืนมั่นคงแข็งแรง มีความไม่เคลื่อนเป็นธรรมดาพรหมสถานที่นี้แหละเป็นที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ก็และเหตุนี้เป็นที่ออกไป จากทุกอย่างประเสริฐนะนอกจากพรหมสถานนี้แล้วไม่มีเลย นี่แหละคือความเห็นของข้าพเจ้าท่านจะว่าอย่างไรเล่าพระสมณโคดม สมเด็จพระสมณโคดมนะบรมครูเจ้าแห่งเราทั้งหลาย จึงทรงมีพุทธฎีกาเตือนสติท่านท้าวพกามหาพรหมขึ้นว่า ดูกรมหาพรหมนะดูกรมหาพรหมความคิด ของท่านนี้น่าอนาถนัก บัดนี้ตัวท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นผู้มีความเห็นวิปริตผิดคาดเคลื่อนไปเสียแล้ว เพราะถูกอวิชชาความมืดมนเข้าห่อหุ้มดวงจิตจึงเห็นผิดจากธรรมไปเช่นนี้ พอเสด็จพระชินสีเจ้าทรงกล่าวดังนี้ เจ้ามารที่มีสันดานสพเคยยกยอท่านท้าวพกามหาพรหมอยู่เสมอ ซึ่งนั่งอยู่ณที่นั้นด้วยก็กล่าวแทรกขึ้นกลางคันตามสันดานแห่งตนว่า ดูก่อนภิกษุนะขอท่านอย่าได้กล่าวรุกรานท่านท้าวมหาพรหมผู้นี้เลย ข้าพเจ้าขอบอกว่าท่านอย่าได้รุกรานท่านท้าวพกามหาพรหมผู้นี้เป็นอันขาดเพราะเหตุใดหรือ ก็เพราะว่าท่านท้าวพกาพรหมผู้นี้เป็นมหาพรหม เป็นใหญ่ปกครองคณะพรหมซึ่งคณะพรหมทั้งหลายไม่อาจฝ่าฝืนอำนาจได้ท่านเป็นผู้ดูแลต่อไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เป็นไปในอำนาจเป็นอิสระเป็นผู้สร้างโลกเป็นผู้นิรมิตโลกเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้แต่งสัตว์เป็นผู้ใช้อำนาจเป็นบิดาของเราสัตว์ผู้เกิดแล้วและกำลังจะเกิด ดูก่อนภิกษุ สมณะ และพราหมณ์พวกก่อนท่านเนี่ย เป็นผู้ติเตียนเกียรติดินนะเป็นผู้ติเตียนน้ำเกียรติน้ำ เป็นผู้ติเตียนไฟเกียรติไฟนะเป็นผู้ติเตียนลมเกียรติลมเป็นผู้ติเตียนสัตว์เกียรติสัตว์เป็นผู้ติเตียนเทวดาเกียรติเทวดา เป็นผู้ติเตียนประชาบดีเกียรติประชาบดีเป็นผู้ติเตียนนะพระพรหมเกียรติพระพรหม ใน ในโลกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สมณะและพราหมณ์เหล่านั้นครั้นกายแตกขาดจากลมปราณ ต้องไปเกิดที่หินกายคืออบายภูมิสี่ได้แก่นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน ดูก่อน ภิกษุนะส่วนสมณพราหมณ์พวกก่อนท่านเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งก็สรรเสริญดินชมเชยดินเป็นผู้สรรเสริญน้ำชมเชยน้ำ เป็นผู้สรรเสริญไฟชมเชยไฟเป็นผู้สรรเสริญลมชมเชยลมเป็นผู้สรรเสริญสัตว์ชมเชยสัตว์เป็นผู้สรรเสริญเทวดานะชมเชยเทวดาเป็นผู้สรรเสริญประชาบดีก็ชมเชยประชาบดี เป็นผู้สรรเสริญพระพรหมชมเชยพระพรหมแต่ว่าพราหมณ์เหล่านั้นเนี่ยครั้นแตกกายสิ้นลมปราณไปก็ได้มาอุบัติเกิดในกายที่ประณีตคือพรหมโลกนี้ ดูกรภิกษุนาเพราะเหตุดังนี้แหละเราจึงบอกแก่ท่านขอท่านจงทำตามคำที่ท่านท้าวพกาพรหมนี้ ผู้นี้เนี่ยบอกแก่ท่านเถิดท่านจงอย่าฝ่าฝืนคำบอกเล่าของท่านท้าวมหาพรหมผู้นี้เลย ถ้าหากท่านฝ่าฝืนได้คำ ของมหาพรหมนี้แล้วโทษจะมีแก่ตัวท่านเป็นนักหนาเปรียบประดุจบุรุษเอาท่อนไม้ไล่ตีสิริอันมหาตนนะได้ ได้ตีสิริอันมหาตน หรือมิฉะนั้นเปรียบประดุจบุรุษผู้มีกำลังจะตกเหวที่ลึกอยู่แล้ว กับชักมือและเท้าให้ห่างจากแผ่นดินเสียฉะนั้น ดูกรภิกษุขอท่านจงทำตามถ้อยคำที่ท่านท้าวพกามหาพรหมจะสั่งสอนท่านเท่านั้น ขอท่านจงอย่าฝ่าฝืนถ้อยคำของท่านท้าวมหาพรหมเลย ท่านมิได้เห็นดอกหรือ บรรดาพรหมบริษัทที่ประชุมกันอยู่ณที่นี้มากมายก็ล้วนแต่มีใจเคารพนับถือเชื่อฟังคำสั่งสอนแห่งท่านท้าวมหาพรหมผู้นี้ ความจริงเป็นเช่นนี้นะเช่นที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้ทั้งสิ้น ท่านจงอย่าได้หมิ่นลุกลานท่านท้าวมหาพรหมผู้มเหสัก จงเชื่อข้าพเจ้าเถิด จงเชื่อข้าพเจ้าเถิด ทอดพระเนตรดูมารสันดานสพนะเมื่อทอดพระเนตรดูมารสันดานสพแล้วเนี่ยซึ่งกล่าวยกยอท่านท้าวพกามหาพรหมอย่างยืดยาวเสียเป็นนักหนาด้วยพุทธนายนาอันเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาอันใหญ่แล้วท่านองค์สมเด็จพระศาสดา จึงมีพระพุทธดำรัสว่า นี่แน่มารเอ๋ยนะเราตถาคตนี้รู้จักตัวท่านดี ท่านจงอย่าได้เข้าใจว่า เราไม่รู้จักตัวท่านว่าท่านเป็นเป็นเทพยดาที่นับหนึ่งในหมู่มารหาใช่พวกผมไม่นะแน่มารนะท้าวพกาพรหมนี้ก็ดี พวกพรหมปุโรหิตก็ดี พวกพรหมบริษัทก็ดีเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยพากันตกอยู่ในเงื้อมือของท่าน พากันตกอยู่ในอำนาจแห่งคำยกยอของท่านมานาน และบัดนี้นะท่านคงจะนึกว่าแม้แต่ตัวเราก็จะต้องตก อยู่ในเงื้อมือของท่าน ตกอยู่อำนาจแห่งถ้อยคำของท่านแล้วใช่ไหมล่ะ เราจะบอกให้มารเอ๋ยเราไม่ได้ตกอยู่ในเงื้อมือของท่านนะเราไม่ได้ตกอยู่ ในอำนาจแห่งถ้อยคำของท่านแม้แต่สักนิดหนึ่งเลย ดูกรสมณะผู้ นิรทุกข์นะดูกรสมณะผู้นิรทุกข์ท่านท้าวพกามหาพรหมซึ่งเงียบนิ่งเงียบมาสดับฟังมารเนี่ยกล่าวสมเด็จพระบรมศาสดาโต้ตอบกันอยู่นาน ให้รู้สึกอึดอัด ได้โอกาสจึง โอดเรียกพระนามขึ้นนะ แล้วกล่าวต่อไปโดยไม่ยอมเปลี่ยนเรื่องว่าโลกที่ข้าพเจ้าอยู่นี้มีแต่ความสุขเบิกบานหาความทุกข์สี่ประการ คือชาติทุกข์นะชราทุกข์พยาธิทุกข์นะมรณะทุกข์ไม่ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วผมสถานที่ของข้าพเจ้านี้เนี่ย จะ ไม่เป็นสถานที่เที่ยงแท้ได้อย่างไรกันเล่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งใหญ่กว่าประชาสัตว์ในไตรโลกจึงมีพระพุทธฎีกาว่า ดูกระมหาพรหมนะดูกระมหาพรหม ท่านจงมนสิการฟังเราให้จงดี เราตถาคต ก็รู้อยู่ว่าตัวท่านนี้มีเดชานุภาพเป็นอันมาก แม้แต่พระอาทิตย์พระจันทร์ซึ่งมีรัศมีรุ่งเรืองแก่กล้า ก็หาได้ส่องแสง ให้สว่างไสวไปทั่วหมื่นโลกธาตุเหมือนกับรัศมีแห่งท่านไม่ แต่เราตถาคตก็รู้แจ้งอีกว่า ท่านท้าวพกาพรหมนี้คือตัวท่านนี้ เป็นผู้มีอัคคีไฟคือกองกิเลสคอยเผาผลาญอยู่ในสันดาน อย่างนี้แล้วจักกล่าวว่ามีความสุขสำราญได้อย่างไร อีกประการหนึ่งไซเราตถาคตเนี่ยทราบสิ้นแล้วว่า ท่านพกาพรหมนะคือตัวท่านนี้มีศักดานุภาพมากมายนักหนา แต่เราตถาคตก็รู้อยู่อีกว่าตัวท่าน จักได้รู้ที่อยู่แห่งพรหมชั้นสูง เช่นอาภัสราพรหมสุภกิณหพรหมเวหัปผลาพรหมหาก็หาไม่ได้เลยนะ และสัตว์ทั้งหลายจักไปอุบัติเกิดในพรหมโลกในชั้นนั้นๆเนี่ยได้อย่างไรตัวท่านนี้ก็ไม่ได้รู้ ดูกรท่านผู้ผู้นิรทุกข์นะท่านกล่าวกับข้าพระเจ้าเป็นทำนองว่าท่านผู้เดียวเท่านั้น เป็นผู้รู้จักพรหมโลกชั้นสูงรู้จักกับวิบากแห่งสัตว์ทั้งปวงข้าพเจ้ายังมิเชื่อท่าน แต่ตัวข้าพเจ้านี้ถือเป็นผู้มีศักดานุภาพยิ่งกว่าใครๆในโลกทั้งปวงมิทราบเลยนะท่านท้าวพกาพรหมกล่าวอวดอ้างศักดานุภาพแห่งตน เสด็จพระสพลสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงกล่าวตรัสว่า ดูก่อนท่านท้าวพกามหาพรหมตัวท่านเนี้ยมาตัวท่านมาเนี่ยกล่าวอวดอ้าง กับเราตถาคตว่าเป็นผู้มีฤทธิ์ศักดานุภาพนะหาผู้ใดจะเสมอมิได้ถ้าเช่นนั้นขอท่านจงแสดงฤทธิ์ให้เราดูเดี๋ยวนี้เถิด ถ้าคือตัวท่านเนี่ย แสดงจงแสดงตนให้อันตรธานหายไป จงอย่าให้เรา เห็นท่านได้นะจงอย่าให้เราเห็นท่านได้ ท่านท้าวพกามหาพรหมผู้ทรงฤทธิ์เป็นนักหนา พอได้สดับพุทธฎีกาก็ทรงแสดงฤทธาศักดานุภาพเพื่อให้กายาแห่งตนหายไปด้วยประการต่างๆ ทางฝ่ายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงบันดาลพระฤทธิ์นามีให้เท้าท่านท้าวพกามหาพรหมนั้นหายไปได้ แม้เขาจักได้พยายามซ่อนเร้นกายาในที่ไหนๆ สมเด็จพระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นเขาณประเทศนั้น ที่นั้นทุกแห่งไปในที่สุด เมื่อท่านท้าวมหาท่านท้าวพกามหาพรหมผู้มีฤทธิ์อันบวร พยายามซ่อนเร้น กายาเนี่ยตนเป็นนักหนา กายาที่เป็นตนก็ไม่ได้รอดพ้นจากสายพระเนตรแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นักเข้าก็จนบรรยายตรงก็ ตรงเข้าไปนั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่ณพรหมิมานแห่งอาตมาแห่งตน เมื่อเห็นพรหมสหายและพรหมบริษัททั้งหลาย ทุกองค์ต่างมีวงประพักปรากฏเป็นรอยยิ้มแย้มนะเป็นประดุจเยาะเย้ยเป็นนักหนา ท่านท้าวพกามหาพรหมจึงข่มความอับอายก้าวออกมาจากปราสาทพิมานแห่งตน ตรงเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์แล้วกล่าวว่า ดูก่อนพระสมณะ ข้าพเจ้าพยายามที่จะทำตนให้อันตรธานหายไป จากท่านเนี่ย แต่ก็มิอาจจะกระทำได้บัดนี้ข้าพเจ้ามีความประสงค์ใคร่จักให้ท่านจงแสดงฤทธิ์แห่งท่านบังเถิดณกาลบัดนี้ สมเด็จพระชินสีเจ้าจึงมีพระพุทธิกาตรัสว่า ดูก่อนพกาพรหม พิฉะนั้นนะบัดนี้ เราจะหายไปจากท่าน ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ ถ้าท่านอาจแสดงฤทธิ์ให้หายไปจากสายตาแห่งข้าพเจ้า ได้ก็จงแสดงณบัดนี้เถิด ท่านท้าวพกามหาพรหม กล่าวอาราธนา ลำดับนั้นสมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้านะก็ทรงกระทำพระฤทธิ์บันดาลอิทธิอิทธาภิสังขารให้พระวรกายอันตรธานหายไป จะได้ปรากฏแก่ทิพยจักษุแห่งท้าวมหาพรหมองค์ใดองค์หนึ่งก็หาไม่ได้ ในขณะนั้น ตัวท้าวพกามหาพรหมก็ดี พวกพรหมบริษัทก็ดีพวกพรหมปุโรหิตก็ดี ยอมได้สดับแต่พุทธวาที อันพระองค์ผู้ทรงพระมีพระมหากรุณาตรัสพระธรรมเทศนาในท่ามกลางพรหมบริษัทนั้นว่า เราเห็นภัยในภพนะเรา และเห็นภพของสัตว์ผู้แสวงหาที่ปราศจากภพแล้ว ไม่กล่าวยกย่องภพอะไรเลย ทั้งยังไม่มีความเพลิดเพลินให้เกิดขึ้นอีกด้วยดังนี้ การครั้งนั้น ท่านท้าวพกามหาพรหมก็ดี พวกพรหมบริษัทและพวกพรหมปุโรหิตก็ดี ได้มีความแปลกประหลาดมหัศจรรย์จิตพากันกล่าวสรรเสริญอยู่อื้ออึงว่า ดูก่อนนะชาวเราทั้งหลายเอ๋ยน่าอัศจรรย์หนอน่าแปลกประหลาดหนอ พระสมณโคดมเธอมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากนะแต่ก่อนนี้พวกเราไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ยินสมณะหรือพราหมณ์อื่นใด ที่มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากเหมือนพระสมณโคดมผู้นี้เลยพระสมณโคดมผู้ออกบวชแต่สักยตระกูล ผู้รื้อถอนภพมาพร้อมทั้งรากเหง้าของเหล่าประชาสัตว์ ผู้หลงรื่นรมยินดีในภพ และประชาสัตว์ผู้มัวเมาในภพ ครั้นทรงแสดงพระพุทธานุภาพพอควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ทรงสำแดงพระวรากายเห็นให้ปรากฏให้เห็นดังเดิม เมื่อจะทรงทรมานท่านท้าวพกามหาพรหมให้ละจากมิจฉาทิฏฐิ จึงมีทรงพุทธิกาตรัสว่า ดูก่อนมหาพรหม ตัวท่านนี้เป็นผู้มืดมนด้วยอวิชชาหาปัญญาไม่ได้ แต่มาเข้าใจว่าตัวข้านี้เป็นผู้มากไปด้วยปรีชาถ้าจะเปรียบตัวท่านนี้ ก็อุปมาเหมือนบุรุษเข็ญใจ ได้ผ้าแต่เพียงประมาณสี่แขน ก็มีน้ำใจฮึกฮักงาทึกทักเอาว่า อาตมานี้มียศศักดิ์หาผู้ใดที่จะเสมอมิได้นะ รู้หรือว่านะตัวท่านนี้เนี่ยมาแต่ไหน จึงได้มาบังเกิดในชั้นพรหมโลกนี้รู้หรือว่าหาไม่ได้ ข้าแต่พระสมณะ อันจุติและปฏิสนธินั้นข้าพระเจ้าไม่ได้รู้แจ้งนะพระสมณะรู้และเข้าใจขออาราธนาได้วิสัชนาไปณการนี้เถิดพระเจ้าค่ะ ท้าวพกามหาพรหมยอมรับสารภาพแต่โดยดี สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าประวัติแห่งท่านท้าวมหาพรหมในที่ประชุมอันเป็นพรหมสันนิบาตนั้นว่า ครั้งหนึ่ง โลกยังว่างจากพระบวรพระพุทธศาสนา ท่านท้าวพกามหาพรหมผู้นี้ บังเกิดเป็นมนุษย์ขบดีผู้มีทรัพย์ แต่กลับเห็นโทษแห่งฆราวาสวิสัยว่าการครองเรือนนี้ มีแต่โทษทุกข์และกำใจ ไหนจะต้องตายไหนจะต้องเจ็บ ไหนจะต้องแก่ จึงตัดใจแน่วแน่ออกบวชเป็นนบท ประพฤติพจน์บำเพ็ญตบะได้สำเร็จจตุตถฌานเมื่อทำกาลกิริยาตายลง ก็ตรงไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมชั้นสูง ในชั้นเวหัปผลาพรหม สถิตเสวยสุขอยู่นานนักหนา ครั้นถึงคราวสิ้นอายุแห่งฌานของตนถอยหลังลงมาอยู่ใน ห้องตติยฌานเพราะฉะนั้น จึงต้องจุติลงมาอุบัติบังเกิดเป็นพระพรหมอยู่ในพรหมโลกชั้นสุภกิณหา สถิตเสวยสุขอยู่จนสิ้นอายุในพรหมโลกชั้นนั้นแล้ว ฌานอย่างตนก็ถอยหลังลงมาอยู่ในห้องทุติยฌานนะจึงต้องจุติลงมาอุบัติบังเกิดเป็นพระพรหมอยู่ในพรหมโลกชั้นอาภัสรา สถิตเสวยสุขอยู่จนสิ้นอายุพรหมโลกในชั้นนั้นแล้ว ฌานอย่างตนก็ถอยหลังลงมาอยู่ในห้องปฐมฌานจากนั้น จึงได้มา จึงได้มาอุบัติเกิดเป็นท้าวมหาพรหมอยู่ในมหาพรหมภูมินะพรหมโลกแห่งนี้ณการบัดนี้ เพราะเหตุที่ตนท่องเที่ยวเป็นว่าย สวยสุขอยู่ในอยู่ในพรหมโลกชั้นต่างๆเป็นเวลานานนักหนา จึงรู้จักที่จะ จึงรู้จักที่อุบัติเกิดแต่ในพรหมโลกเป็นส่วนมาก หนักเข้าก็เลยทำให้เข้าใจไปว่าพรหมสถานแห่งตนนั้นเป็นอมตะสถานคือสถานที่เที่ยงแท้ไม่แปรเปลี่ยนไม่แก่ไม่ตายเลย ท่านท้าวพกามหาพรหมเจ้าของชีวประวัติ เมื่อได้สดับพระวจนะตรัสเล่าแห่งองค์สมเด็จพระศาสดาก็ได้แต่จินตนาการนำพึงอยู่แต่ในใจว่า พระสมณโคดมเจ้าทรงรู้นักหนามีพระปัญญายอดยิ่งกว่าบุคคลทรงรู้เหตุรู้ผล น่าสรรเสริญยิ่งนัก ครั้นจินตนาดังนี้แล้วก็มีความเลื่อมใส ในดวงฤทัยก็ค่อยคลายจากมิจฉาทิฏฐิไม่ปรากฏมีความเห็นผิดแนวนอกรีดนอกรอยอีกต่อไป ในที่สุดได้กล่าวสรรเสริญฉะนั้น พระคุณแห่งองค์พระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอันมาก แล้วก็ชวนพรหมบริษัทพรหมปุโรหิตาและพรหมบริษัทานะทรงเสด็จพระพิชิตมารเพื่อกลับมายังมนุษย์โลกเหล่านี้ นอกจากนะจะเป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจผิดวิปริตต่างๆมีความคิดไขว้เขวค่อนข้างไปในทางประมาทได้ในบางกรณีดังท่านท้าวปากาพรหมนะที่เรามาแล้วมานี้แล้ว การที่การเป็นพระพรหมเสวยปณิสุขอยู่นานๆเนี่ย ยังเป็นการยืดวัฏสงสารให้ยาวนานอีกต่อไปด้วย ยิ่งเป็นองค์พระพรหมในพรหมโลกชั้นสูงๆ ซึ่งมีอายุยืนนานนับเป็นหมื่นๆมหากัปโดยแล้วก็จะยิ่งสำร้าย คือนอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ตกอยู่ในห้อง แห่งสังสารวัฏเป็นเวลานานนักหนาแล้ว ยังเป็นผู้พลาดโอกาสที่จะได้ดื่มอมตะรสคือพระนิพพาน ในการที่ตนควรจะเข้าได้ถึงอีกด้วย เพื่อความเข้าใจในกรณีนี้อย่างแจ่มแจ้งนะจะขอแสดงเรื่องพระพรหมชั้นสูงไว้ในที่นี้อีกสักสองสามเรื่องดัง ต่อไปนี้แต่ก็เวลานี้ก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอ เล่าต่อไปในคลิปหน้าต่อไป ก็ขอยุติการแสดงธรรมะเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของพระอารามดาบส อารามดาบทนะการามโคตและอุทกดาบสรามบุตรนะก็ขอไปฟังในคลิปต่อไป